สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหากันในวันนี้ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการสร้างตารางเวลาที่มันยืดหยุ่นได้นะครับ อ้างอิงจากบทที่ 28 ของหนังสือ Productivity คิดแบบเยอรมัน ลงมือทำแบบญี่ปุ่น ก็เป็นเนื้อหาที่เราสกัดมาเฉพาะเรื่องนี้เลย เป้าหมายวันนี้คืออยากจะเข้าใจครับว่าเอ๊ะ การเอาวินัยการวางแผนเป๊ะๆแบบญี่ปุ่นเนี่ยมาผสมกับการจงใจสร้างช่องว่าง หรือความยืดหยุ่นในตารางแบบเยอรมัน มันจะช่วยให้เราทำงานดีขึ้น ลดเครียดได้จริงหรือเปล่าครับ
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าในยุคนี้อะไรๆ มันก็ไม่แน่นอนเนาะ การปรับตัวได้นี่สำคัญจริง ๆ แนวคิดนี้เหมือนหาจุดสมดุลนะคะ ระหว่างความมีวินัยกับความลื่นไหล ซึ่งแบบมันจำเป็นมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่เลยครับ งั้นเรามาลองแกะดูแก่นของมันกันเลยดีกว่านะครับว่าความยืดหยุ่นที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แนวคิดหลักๆ เลยก็คือการผสมผสานสองอย่างเข้าด้วยกัน วินัยการวางแผนแบบญี่ปุ่น ที่เรารู้กันว่าละเอียดมากทุกอย่างเป๊ะ แต่เติมด้วยการสร้างพื้นที่ว่าง หรือที่เรียกว่า Slack ที่เป็นแนวคิดแบบเยอรมันเข้าไป
ค่ะคำว่าพื้นที่ว่างหรือ slack นี่สำคัญนะคะ คือมันไม่ใช่การปล่อยเวลาทิ้งไปเฉยๆ หรือว่าขี้เกียจนะคะ แต่มันคือกันชนค่ะ buffer ที่เราจงใจสร้างขึ้นมาเลย เป็นเหมือนโช้คอัพให้ตารางเวลาเรา เอาไว้รองรับเรื่องที่คาดไม่ถึง งานแทรก หรือแม้กระทั่งให้เราได้พักสั้นๆ บ้าง
อ๋อ เหมือนกับว่าแทนที่เราจะอัดตารางเต็มร้อยไปเลย ก็เว้นที่ไว้หน่อยให้พอขยับได้ให้หายใจได้
ใช่เลยค่ะ ตารางที่แน่นเอียด100%เนี่ย อาจจะดูเหมือน productive นะคะ แต่จริง ๆ มันเปราะบางมาก แค่มีอะไรผิดแผนนิดเดียว ทุกอย่างก็รวนไปหมดเลย แต่ตารางที่มี buffer เนี่ย มันจะอึดกว่า ทนกว่า รับมือการเปลี่ยนแปลงได้ดีกว่าเยอะ แล้วก็ช่วยลดความเครียดเวลาแผนต้องเปลี่ยนด้วยค่ะทำให้เราทำงานแบบที่เรียกว่า agile หรือคล่องตัวได้จริง ๆ
ฟังดูดีมากเลยครับ แล้วแนวคิดแบบนี้พอมองในภาพใหญ่มันไปเชื่อมโยงกับพวกหลักการบริหารจัดการสมัยใหม่ที่เราได้ยินบ่อยๆ ยังไงบ้างครับ
โห เชื่อมกันชัดเจนเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ Agile Planning and Sprints ที่ใช้กันเยอะๆ ในการพัฒนาซอฟต์แวร์ หรือการบริหารโปรเจกต์นะคะ ในการทำงานแบบ Agile เนี่ย เขาจะมีการกั้นสิ่งที่เรียกว่า capacity buffer หรือเวลาเผื่อในแต่ละ sprint ไว้อยู่แล้ว ก็เผื่อพวกงานแทรก ปัญหาที่ไม่คาดคิด นี่คือหลักการเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ
อย่างที่ 2 ก็คือเรื่อง resilience and well-being ค่ะ การที่เรามีตารางที่ไม่ตึงเกินไป มันช่วยลดภาระทางสมองหรือ cognitive load ลงได้ เหมือนเราไม่ต้องเปิดหลาย ๆ โปรแกรมค้างไว้ในหัวตลอดเวลาค่ะ มันช่วยป้องกัน burnout ได้ แล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพจิตในระยะยาวด้วย
อื
การมีช่องว่างให้หายใจนี่สำคัญจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องงานเรื่องสุขภาพจิต
แน่นอนค่ะ แล้วก็อย่างที่ 3 คือเรื่อง time blocking with flexibility เทคนิคการจัดบล็อกเวลาทำงานเนี่ย เดี๋ยวนี้หลายคนก็ปรับมาใช้แบบยืดหยุ่นขึ้น คือจะมีการสร้าง unscheduled block หรือบางทีก็เรียกว่า contingency block เอาไว้เลยในตารางสำหรับรับมือเรื่องด่วน หรือเอาไว้เคลียร์งานจุกจิกที่แทรกเข้ามา
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่านี่ไม่ใช่แค่เทคนิคส่วนตัว แต่เป็นหลักการที่สอดคล้องกับแนวทางการทำงานยุคใหม่จริง ๆ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ในเนื้อหาเขามีกรณีศึกษาจำลองมาให้ดู 3 เคสเลยครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยว่า เปลี่ยนจากตึงๆ มาเป็นคล่องตัวยังไง เคสแรกนี่คลาสสิกมาก นักพัฒนาซอฟต์แวร์กับบั๊กด่วน
ค่ะ อันนี้นักพัฒนาเจอกันบ่อยแน่นอน คือวางแผนไว้อย่างดีเลยว่าจะเขียนโค้ดฟีเจอร์ใหม่ทั้งวัน แต่ดันมีบั๊กด่วนเข้ามาแทรก
ใช่ครับ ตอนแรกก็วางแผนไว้เลย coding 8 ชั่วโมงเต็มที่ แต่พอเจอบั๊กด่วนตอนบ่ายเท่านั้นแหละ แผนพังหมดเลย แต่พอเขาปรับมาใช้แนวคิดนี้ เขาเปลี่ยนเป็นวางแผนโค้ดงานหลักแค่ 6 ชั่วโมงพอ แล้วกันไว้อีก 2 ชั่วโมงเป็น contingency time
ผลก็คือพอมีบั๊กด่วนเข้ามาจริง ๆ เขาก็สามารถใช้เวลา 2 ชั่วโมงที่กันไว้นั่นแหละค่ะในการแก้บั๊กโดยที่ไม่กระทบกับงานหลักที่วางแผนไว้เลย คือเคลียร์บั๊กจบในเวลา buffer นั้น
โอ้โห work เลยนะครับ
ใช่ค่ะ บทเรียนสำคัญจากเคสนี้เลยคือการยอมรับว่าความไม่แน่นอนอย่างเช่นบั๊กเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของงานอยู่แล้ว การเตรียมพร้อมรับมือกับมันต่างหากคือหัวใจของแผนที่มีประสิทธิภาพ ไม่ใช่การพยายามทำแผนให้perfect จนไม่มีที่ว่างเลย
การยอมรับความไม่แน่นอน น่าคิดตามครับ เคสที่ 2 การเดินทางไปพบลูกค้า อันนี้น่าจะโดนใจเซลล์หรือคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานในกรุงเทพหรือเมืองใหญ่ ๆ เนี่ย เฮ้ย ปัญหาคือนัดลูกค้าติดๆกันเลย ไม่เผื่อเวลารถติด ไม่เผื่อเวลาสรุปงานหลังคุยเสร็จ ผลก็คือรีบตลอด เครียด แล้วบางทีก็อาจจะทำงานได้ไม่เต็มที่ด้วยซ้ำ
ครับ แล้วทางแก้ในเคสนี้คือ เขาใช้กฎง่ายๆเลย เช่น กฎ 20% buffer สำหรับการเดินทาง สมมติปกติเดินทาง 30 นาที ก็เผื่อไปอีก 20%เป็นประมาณ 36 นาที และที่สำคัญคือ หลังคุยกับลูกค้ารายแรกเสร็จ ต้องเผื่อเวลาไว้อีกสัก 15 นาที ก่อนจะไปนัดต่อไป เพื่อสรุปงานเตรียมตัว
อันเนี้ยมันชี้เห็น 2 อย่างเลยนะคะ อย่างแรกคือความยืดหยุ่นเนี่ยมันช่วยรับมือปัจจัยภายนอกที่เราคุมไม่ได้จริง ๆ อย่างรถติด และอย่างที่ 2 คือมันสร้างเวลาเปลี่ยนผ่านหรือ transition time ที่จำเป็นมาก ๆทำให้เราไม่รู้สึกเหมือนวิ่งผลัดตลอดเวลาค่ะ มีเวลาได้ตั้งหลักนิดนึง
จริงครับ การมีเวลาเปลี่ยนผ่านนี่ช่วยได้เยอะเลย มาถึงเคสสุดท้ายครับ อันนี้เป็นเรื่องงานที่ต้องการความคิดสร้างสรรค์ เช่น นักเขียนที่แบบตั้ง deadline ให้ตัวเองเลย ต้องเขียนบทความนี้ให้เสร็จใน 2 ชั่วโมง แต่พอถึงเวลาจริง นั่งจ้องหน้าจอ คิดไม่ออก
อือหือ ความคิดสร้างสรรค์นี้เป็นอะไรที่บังคับกันยากจริง ๆ ค่ะ การพยายามเค้นในเวลาจำกัดมาก ๆ มักจะไม่ได้ผลดีเท่าไหร่
ใช่เลยครับ ทางแก้ในเคสนี้คือ เขาก็ยังวางแผนเวลาทำงานหลักไว้นะครับ 2 ชั่วโมง แต่เขาจัดสรรเวลาแยกออกมาต่างหากเลย อีกสัก 30 นาทีกำหนดให้เป็น mental break หรือ inspiration search คือเป็นเวลาพักสมองจริง ๆ หรือออกไปเดินเล่นหาแรงบันดาลใจแบบตั้งใจเลย ไม่ใช่แอบอู้
ค่ะ การทำแบบนี้คือการยอมรับธรรมชาติของงานสร้างสรรค์ ว่าสมองมันต้องการพื้นที่ว่าง มันทำงานแบบเครื่องจักรได้ตลอดเวลา การให้เวลาพักอย่างจงใจแบบนี้เนี่ยกลับทำให้พอเขากลับมานั่งทำงานจริง มันลื่นไหลขึ้น ได้งานที่มีคุณภาพดีกว่าเดิมอีก เคสนี้ย้ำเลยค่ะว่าพื้นที่ว่างเนี่ยไม่ใช่แค่สำหรับเรื่องไม่คาดฝัน แต่ยังจำเป็นสำหรับกระบวนการทำงานบางประเภทด้วยซ้ำไป
ทั้ง 3 เคสนี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่า การสร้างความยืดหยุ่นเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องการจัดตารางเวลา แต่มันคือการวางแผนโดยยอมรับความจริงของงานแต่ละอย่าง
มีคำคมในเนื้อหาที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากเลยค่ะ ของคุณคานสุมิตะ ที่เขาบอกว่ายิ่งวางแผนอย่างเข้มงวดเท่าไหร่ ยิ่งต้องมีความยืดหยุ่นในการลงมือทำมากขึ้นเท่านั้น มันบอกเป็นนัยยะว่าแผนที่ดีที่สุด คือแผนที่พร้อมจะปรับเปลี่ยนได้เสมอค่ะ
โห คมมากครับ กับอีกแนวคิดหนึ่งที่ชอบเหมือนกันคือ เมื่อเรายอมรับความไม่แน่นอน เราก็สามารถอยู่ร่วมกับมันได้ เหมือนเปลี่ยนมุมมองจากที่พยายามจะสู้กับมัน มาเป็นการยอมรับ แล้วก็หาทางจัดการกับมันแทน
ใช่เลยค่ะ ซึ่งพอเราเข้าใจหลักการเข้าใจประโยชน์แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วจะเอาไปใช้จริงยังไงล่ะ ในเนื้อหาก็สรุปเป็น 3 ขั้นตอนง่าย ๆ ที่เอาไปลองทำตามได้เลยค่ะ
อ่า น่าสนใจครับ มีอะไรบ้างครับ
1 คือกฎ 20% contingency ค่ะ เวลาเราประเมินงานชิ้นใหญ่ ๆ เนี่ย ให้บวกเวลาเผื่อไปเลย 20%เสมอ เช่น ประเมินว่างานนี้ใช้เวลา 5 ชั่วโมง ก็ใส่ในตารางไปเลย 6 ชั่วโมง อันนี้เหมือนเป็นการชนพื้นฐานเลยค่ะ
ครับ ครับ บวกเผื่อไปก่อนเลย 20%
2 คือสร้าง unscheduled block ในปฏิทินทุกวันเลยค่ะ อาจจะสัก 1-2 ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่เรา ตั้งชื่อไปเลยค่ะ flex time admin time contingency time อะไรก็ได้ ถ้าวันนั้นไม่มีเรื่องด่วนเข้ามาจริง ๆ เราก็ใช้เวลานี้ทำงานเชิงรุกที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน หรือเคลียร์งานค้างเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่สะสมไว้ก็ได้ค่ะ
อืม ดีเลยครับ เหมือนมีเวลาสำรองไว้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
หรือ gap สัก 10-15 นาทีระหว่างแต่ละบล็อกเสมอ เอาไว้พักสั้นๆ ลุกไปเปลี่ยนอิริยาบถหรือแค่เคลียร์หัวให้โล่ง ก่อนจะเริ่มงานชิ้นต่อไปค่ะ
อ๋อ มีช่องว่างระหว่างบล็อกด้วยไม่ใช่ต่อกันเป็นพืด
ใช่ค่ะ ช่องว่างเล็กๆ น้อยๆนี่แหละค่ะ ที่ช่วยให้เราไม่ล้าเกินไป
โห มีขั้นตอนชัดเจนแบบนี้ก็น่าจะเอาไปลองปรับใช้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลองเริ่มจากเล็กๆ ก่อนก็ได้ค่ะ ลองปรับดูสักอย่างสองอย่างก่อน แล้วสังเกตดูว่ามัน work กับเราไหม
ก่อนจะสรุปกัน ในเนื้อหายังมีคำถามชวนคิดทิ้งท้ายไว้นิดหน่อย ให้เราลองกลับไปทบทวนกับตัวเองดูนะครับ
ค่ะ คำถามแรกนะคะ ลองสำรวจตารางงานปัจจุบันของเราดูค่ะ ว่าสัดส่วนเวลาที่มันล็อกตายตัวกับเวลาที่เราเผื่อไว้หรือ buffer เนี่ยมันเป็นเท่าไหร่ แล้วลองคิดต่อว่าสัดส่วนที่เหมาะสมกับลักษณะงานและสไตล์การทำงานของเราจริง ๆ เนี่ยควรจะเป็นสักเท่าไหร่ 10% 20%หรือมากกว่านั้น
อืม น่าคิดครับ
คำถามที่ 2 ค่ะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้เลยมีงานด่วนแทรกเข้ามา ต้องใช้เวลา 1 ชั่วโมงทันที งานไหนในตารางของเราที่จะโดนเลื่อนออกไป การที่เราต้องเลือกว่าจะเลื่อนงานไหนทิ้งไปเนี่ย มันอาจจะบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับลำดับความสำคัญที่แท้จริงของงานนั้นก็ได้นะคะ
โห คำถามนี้จี้ใจดำเลยครับ
และคำถามสุดท้ายค่ะ อันนี้ชวนให้ลงมือทำเลย ลองมองตารางงานของวันพรุ่งนี้ดูค่ะ แล้วลองหาทางสร้าง buffer สัก 30 นาทีให้ได้ดู อาจจะลองรวมนัดเล็กๆ 2 นัดเข้าด้วยกันไหม หรือมีกิจกรรมไหนที่ไม่สำคัญจริง ๆ ที่เราพอจะตัดออกไปได้บ้าง เพื่อสร้างช่องว่าง 30 นาทีนั้นขึ้นมา
เป็นคำถามที่กระตุ้นให้เรามองตารางเวลาตัวเองในมุมที่ต่างออกไปจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่ทำตามๆกันไป เอาละครับ มาถึงช่วงสรุปกันแล้วนะครับสำหรับการพูดคุยในวันนี้ แก่นสำคัญที่เราได้คุยกันก็คือความยืดหยุ่นเนี่ยมันไม่ใช่การขาดวินัยนะครับ แต่มันคือการวางแผนอย่างชาญฉลาด เป็นการยอมรับความจริงว่าโลกเรามันไม่ได้เดินตามแผนที่เราวางไว้เป๊ะๆเสมอไป เหมือนคำเปรียบเปรยที่ว่าวางแผนอย่างนักรบ แต่ลงมือทำอย่างนักบัลเลต์คือเราเตรียมพร้อมนะ แต่พอเจอเรื่องไม่คาดฝันเราก็ปรับตัวได้อย่างสง่างาม
ใช่เลยค่ะ เป็นการผสมผสานที่ดีมาก ๆ และอยากจะทิ้งท้ายชวนคิดต่อยอดไปอีกนิดนึงค่ะว่า นอกจากการบริหารเวลาที่เราคุยกันวันนี้แล้วเนี่ย แนวคิดเรื่องการสร้างพื้นที่ว่างหรือความยืดหยุ่นแบบนี้ เราจะเอาไปประยุกต์ใช้กับมิติอื่น ๆ ของการทำงาน หรือแม้แต่ในชีวิตส่วนตัวได้ยังไงบ้างคะ
อืม น่าสนใจครับ เช่นเรื่องอะไรได้บ้างครับ
ก็อาจจะเป็นเรื่องการสร้าง buffer ในงบประมาณที่เราวางแผนไว้ ความยืดหยุ่นในเป้าหมายที่เราตั้งไว้ ไม่ใช่ว่าต้องเป๊ะๆอย่างเดียว หรือแม้กระทั่งการสร้างกันชนทางอารมณ์ให้ตัวเอง เพื่อให้เราปรับตัวและรับมือกับความไม่แน่นอนในด้านต่างๆ ของชีวิตได้ดียิ่งขึ้น
โห เป็นคำถามที่เปิดมุมมองได้กว้างมากเลยครับ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องตารางเวลาอย่างเดียวสำหรับวันนี้การเจาะลึกเนื้อหาของเราก็คงต้องจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ